ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะ ร้องเพลงนิดหน่อยนะครับไม่ได้หมดทั้งเพลงนะครับเพราะว่า จำเนื้อได้ไม่หมดนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ภูนะครับหรือสหายภูนะครับที่เป็นผู้เขียนเพลงแล้วก็เรียบเรียงเพลงเพลงนี้ขึ้นมานะครับเพลงดินแดนสุดท้ายนะครับ ที่เขียนให้กับ หนังเรื่องดารัมซาร่านะครับความหวังแห่งศรัทธาขอบคุณน้องตองวัฒนานะครับที่มาร่วมเป็นสีสันให้กับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับขอบคุณน้องเต็มนาวาด้วยนะครับที่มาร่วมแมทกันนะครับในหลายๆเรื่องถ้าไม่มีพวกคุณไม่มีพวกพี่ๆไม่มีพวกน้องๆคงจะไม่มีเพลงเพลงนี้เกิดขึ้นมาในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ เป็น ความหวังของ คนเขียนเพลงนะครับก็คือพี่ฟูนะครับอยากมาสัมผัสสถานที่จริงๆในสถานที่แห่งนี้ว่าทำไม คนถึงมาอินเดียแล้วทำไมต้องขึ้นมาบนเขาตรีอูลนะครับเพื่อแรงศรัทธาบางสิ่งบางอย่างนะครับของความรักแล้วก็เรื่อง ศรัทธาอย่างอื่นนะครับก็ใช้ เวลาการเดินเท้ากันขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะร้องให้นิดเดียวนะครับพอดีจำเนื้อได้ไม่หมดนะครับก็ต้องขออภัยพี่ฟูด้วยนะครับเดี๋ยว เราจะ ร้องนิดเดียวนะครับไม่เพราะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ดุจฟ้าพังทลายลมหายใจโรยริน ร้องไห้เท่าไรเธอคงไม่ได้ยินเสียงเรียกจากใจฉัน เหตุใดหนอฟ้าถึงมาแยกเราให้จากกัน คนที่รักมัน ไม่มีวันหวนคืน ที่สุดขอบฟ้าดาลัมซาลาเธอบอกว่าอยากไป ตั้งจิตอธิษฐานใด จะได้สมหวังทั้งนั้น แต่ฟ้าโหดร้ายนำความตายมาพรากเราไปจากกัน ก็ เนี่ยนะครับที่จำได้นะครับจำคร่าวๆได้แค่นี้นะครับก็ต้องขออภัยพี่ฟูไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าผมมาร้องแล้วนะครับก็ทำตามความฝันของพี่แล้วนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องคนไทยทุกๆคนนะครับได้รู้เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะครับว่าแหล่งกำเนิดอยู่ที่ไหนแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนาของเรานะครับไปตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ